ครับวันนี้เราจะออกขับรถไปออกทริปกันนะครับที่สงขลานะครับ จากหาดใหญ่กันนะครับ นี่ นำไปกี่คนเลยเนี่ยโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ let's go เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันนะครับน้ำมันเราก็จะแบบหมดหมดหน่อย วันนี้จะเป็นยามเย็นประมาณห้าหกโมงนะครับของวัน นี้เราจะมีวันนี้มี ZX สิบแล้วก็ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เออรอๆเลยก็เยอะ เอ้ยสวัสดีครับพี่ เออ ไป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  ชเวฟ พี่จอนไปเร็วจัดโอ้ยเอ้ย ZX โคตรไว เลย โอ้ตามตัวพันไม่ทันเลยเรา เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ย let's go โอ้โหบิดหนีน้องเลยเนี่ยโคตรไว ชิบหายเราค่ะไฟแดงไม่ได้ซะด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จอดเลยเนี่ยโอ้โห เอ้ยมาถึงแล้ว นี่ ZX อย่างรออัดกล้องอยู่พี่ อัดกล้องอยู่ อัดกล้องอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่เอ้ยสวัสดีอันนี้พี่จอนของเรานะครับ ZX สิบ แล้วก็เดี๋ยวตามมาอีกคันก็จะเป็น ซี วี อาร์ หกห้าศูนย์ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันก่อนพี่ เอ้ยอย่างหล่อ เท่าไหร่ดีพี่วันนี้ขับสักเท่าไหร่ดีพี่ยืนสักเท่าไหร่ดี ร้อยยี่ร้อยยี่ใช่ไหมจัดไปเรามาดูกันนะครับร้อยยี่ของเราเป็นยังไง นี่ เอ๋ไปแล้วไปแล้ว วันนี้เราก็จะใส่จอนแดนมานะ หล่อๆเลย เอ๋ เอ๋ เออ คิวก็จะยาวๆหน่อยเนาะ เออ โน่สิ เข้าไป เดี๋ยวจะเติมเก้าห้าเต็มถังดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้นะครับว่าเก้าห้าเราจะเต็มถังกันเท่าไหร่อ่า เนี่ยน้ำมันน้ำมันอ่ะ หมดกิ๊กกิ๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีพี่จอนนี่มาถ่ายเต็มถังครับด้วยเราจะดู Ninja สามร้อยกับ ZX กันเลยว่าเต็มถังแต่หมดไปเท่าไหร่ อ่า จะเดินกันไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าจะโดนไปเท่าไหร่พี่เต็มถังเราสิ
ราวๆประมาณอ่าถ้าลดราคาแล้วก็ประมาณห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่า
จากหกร้อยกว่า
โอ้จากหกร้อยกว่าแล้วแต่ว่าจากแต่ก่อนเติมอยู่สามสี่ร้อย <laughs> ตอนนี้น้ำมันแพง
ค่าน้ำมันหกร้อยค่าค่าคาเฟ่ค่าน้ำหกสิบบาท
<laughs> เติมน้ำมันหกร้อยกินค่าน้ำหกสิบ โอ้โหคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เอามาฝั่งนู้นเลยพี่ เดี๋ยวจะไปดูพี่จอนนี่เติมกันก่อนนะครับว่าเท่าไหร่ จะโดนไปเท่าไหร่ เออ เออเดี๋ยวจะไปดูพี่จอนนี่เติมหมดไปเท่าไหร่กัน เดี๋ยวผมก็เปิดทางรอเลยเนาะ รออยู่หน้าๆนะพี่ แหมสติ๊กคันนี้มันหล่อจริงๆแต่งไปเท่าไหร่นี่พี่ สติกเกอร์สะท้อนสติกเกอร์ เฉพาะสติกเกอร์เท่าไหร่พี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท <laughs> สติกเกอร์นี่ก็น่าจะปาไปแสนนึงนะ <laughs> นี่เคยถามถามนะครับรู้สึกว่าแกแต่งไปแสนกว่าสติกเกอร์นะเฉพาะสติกเกอร์ไม่รวมของแต่ง แต่งทีน่าจะเกือบล้านนะ คันนึงก็เจ็ดแปดแสนแล้วเอ้ยคันนึงก็แปดแสนแล้ว รวมแต่งรวมอะไรก็ น่าจะล้านกว่าๆอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูของพี่จอนนี่ตัวพันนะครับว่าจะเติมมันไปเท่าไหร่ เอ๊ะ นี่เราจะไปดูกัน นี่อุ้ย โหดโหดโหด นี่วันนี้น้ำมันลดไปห้าบาทนะครับจากแต่ก่อนลิตรละสี่สิบห้าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณลิตรละสี่สิบบาท เดี๋ยวจะไปดูกันว่าตัวพันนะครับว่าเติมกันไปเท่าไหร่ เอาเดี๋ยวจะไปดูอีกทีก็คือตัวสามร้อยอย่างของเรานะครับว่า Ninja สามร้อยจะเติมเท่าไหร่โอ้โหแต่เดือดจัดเลย เฮ้ยเอาเรื่องเลยเฮ้ย เฮ้ย ห้าร้อยแล้วจะห้าร้อยแล้ว เฮ้ย โอ้โห กินน้ำคาเฟ่หกสิบเติมน้ำมันหกร้อย
ประมาณนั้นใครถูก
ห้าร้อยกว่าจริงๆแต่ก่อนจริงๆมันลดมาห้าบาทเนอะวันนี้แต่ว่าจริงๆมันหกร้อยกว่าบาทใช่ไหมพี่ จริงๆมันหกร้อยกว่าบาทเนาะ ห้าร้อยหกสิบอ่า
ประหยัดจะเยอะอะไปร้อยนึงอะ
ประหยัด ประหยัดไปร้อยนึงครับจากแต่ก่อนหกร้อยกว่าวันนี้ลิตรละสี่สิบด้วยไงวันนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูนินจาของเรากันครับ นี่ถึงตาเราแล้ว นี่ นินจาลูกพ่อเก้าห้าเต็มถังครับ เราจะมาดูกันครับเก้าห้าของเราจะโดนไปเท่าไหร่ นี่โอ้สวยๆอันนี้สเต็กสิบ เออเออโอ้ไปไปไป โอ้ ไหลเป็นน้ำอ่ะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ สามร้อยแล้วสามร้อยแล้ว โอ้ สี่ร้อยแล้ว โอ้ สี่ร้อย ห้าร้อยเฮ้ย ตัวสามร้อยห้าร้อยเลยเหรอ โห เชี่ย ห้าร้อยสามสิบครับโอ้โหท่านผู้ชม เอ้ยเครื่องพร้อมแล้ว เฮ้ยฝนทำท่าจะตกอ่ะ เออไปกันต่อหมดตูดแล้วนี่นี่ ไปเอ้ย เฮ้ยจริงๆมันยังไม่เต็มถังนะเนี่ย Let's go จริงๆน่าจะหกร้อยครับเนี่ยเหลืออีกหนึ่งขีดที่จริงอ่ะ โอ้ นี่ถ้าเต็มขีดน่าจะหกร้อยนะผมว่า โอ้โหเติมทีโคตรหนาวอ่ะ โอ้หนาวจริง